ในเมื่อบูสเตอร์ส้มนะคะครีมเร่งผิวขาวเนี่ยใช้แล้วรักแร้ขาวแล้วเนี่ยแล้ว anti dark ของอีฟเนี่ยมีไว้ทำไมมันแตกต่างกันยังไงจ๋าจะอธิบายแบบนี้ค่ะบูสเตอร์ส้มตัวนี้นะคะเป็นครีมเร่งผิวขาวที่มีความชุ่มชื้นแล้วก็ความขาวมากกว่าโลชั่นบำรุงผิวทั่วไป สามารถทาได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ใต้คางลงมารักแร้ง่ามขาง่ามก้นตรงไหนดำก็สามารถทาได้ทั้งตัวเลย แต่ anti dark ตัวนี้นะคะ เป็นครีมเร่งผิวขาวที่เอาไว้สำหรับทาเฉพาะจุดค่ะ เพราะฉะนั้นรักแร้หรือว่าจุดซ่อนเร้นต่างๆนะคะ ที่มีความดำแบบฝังลึก สามารถทำให้มันขาวกระจ่างใสได้ ยังไม่พอ พอด้วยความที่มันเป็นเฉพาะจุด มันไม่ได้แค่ช่วยในเรื่องของความขาวอย่างเดียวค่ะ มันยังช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง กลิ่น หรือแม้กระทั่งเหงื่อ หรือตุ่มหนังไก่อย่างนี้ ปัญหาต่างๆของจุดซ่อนเร้นนะคะ มันจะรวมอยู่ในกระปุก anti dark ของอีฟกระปุกนี้เลยค่ะ ต้องอธิบายก่อนว่ากลิ่นอันไม่พึงประสงค์ที่รักแร้ของเราเนี่ย มันเกิดมาจากการที่เหงื่อกับเชื้อแบคทีเรียนะคะ มันมาเจอกัน มันเลยหมักหมมกลายเป็นกลิ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้น anti dark ตัวนี้นะคะ เราออกแบบมานะคะ ให้ทำงานอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 กลไก กลไกที่1นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการลดเหงื่อที่ไม่พึงประสงค์ที่รักแร้ของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เหงื่อเยอะๆนะคะ เยิ้มๆแบบว่ารักแร้เปียก ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ และกลไกที่ 2 มันช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะ ลดแบคทีเรียที่รักแร้ของเราได้ด้วย พอเหงื่อกับเชื้อแบคทีเรียนะคะ ถูกลดลงปุ๊บกลิ่นมันก็ถูกลดลงไปด้วยนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่านอกจากความขาวแล้ว มันยังสามารถลดเหงื่อลดกลิ่นนะคะ แล้วก็ลดแบคทีเรียได้อีกด้วย และยังไม่พอ มันยังมี AHA นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วหรือว่าด่างดำเนี่ยหลุดออกไป พอเราอายุเยอะขึ้นนะเนาะ เราก็จะมีการผลัดเซลล์ได้ช้ากว่าวัยรุ่นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มันก็มีสารสกัดที่ช่วยผลัดเซลล์ขาวลดเหงื่อลดกลิ่นลดตุ่มหนังไก่ด้วย เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอยากทาเฉพาะจุดแก้ปัญหาเฉพาะจุด anti dark ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ส่วนบูสเตอร์อีฟนะคะ ก็สามารถที่จะทาได้ทั้งตัวเลยยกเว้นหน้านะคะ ก็คือขาวกระจ่างใสทั้งตัวเลย ใช้ตัวนี้ทาทั้งตัว และใช้ตัวนี้เพิ่มเติมไปทาเฉพาะจุดจ๋าบอกเลยว่ามันดีมาก อันนี้จ๋าอยากให้ทุกคนได้ลอง พอทุกคนลองแล้วนะ ทุกคนจะทำหน้านี้ จริงกลิ่นหอมมากนี่เนื้อของเขานะคะ ไม่มีความเหนอะหนะเลยนะคะ ทาแล้วก็คือซึมเข้าสู่ผิวแบบดีมาก และกลิ่นนะ กลิ่นจะเป็นคนละกลิ่นกับตัวบูสเตอร์ส้มนะคะ และจ๋าบอกเลยว่าไม่แพ้บูสเตอร์ส้มเลยนะคะ 390 บาทนะคะ ถ้าเกิดซื้อ 3 กระปุกลด 180 บาท ที่สำคัญสามารถคละกันได้ด้วยนะคะ สินค้าของ New Eve ทุกตัวสามารถคละกันได้หมด ถ้าซื้อ 3 ชิ้นลด 180 บาทค่ะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ